สวัสดีครับทุกคน เป็นไทยในต่างแดนนะครับ วันนี้ พาทุกคนนะครับ มา มาเก็บเห็ดนะ มาเก็บเห็ดในป่าที่ประเทศเกาหลีใต้นะเป็นป่า ป่าธรรมชาตินะทุกคนไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่เห็ดที่ปลูกอะไรนะ เป็นเห็ดธรรมชาตินะเห็ดเหมือนที่ไทยเลยนะครับ ทุกคน วันนี้ก็ปีนเขาขึ้นมา ทุกคนดู ชันมากนะครับ เดี๋ยวตามเป็นไทยไปดูกันนะครับ ว่าจะได้ไหมนะนะครับ นู่น ดูดิชันมากนะครับ บ้านอยู่ข้างล่างนะฮะบ้านที่พักอยู่ <laughs> โอ้ ได้เรื่องนะได้เรื่องเอาเรื่องแค่ดูเลย เอาเรื่องน่าดูเลย เหนื่อย <laughs> วันนี้จะได้สักแกงไหมนะครับเห็ดธรรมศาสตร์นะครับทุกคนเห็ดน้ำหมากเห็ดดิน เห็ดนาแลเห็ดทานนะครับ มีคือกันกับบ้านเฮาครับอันนี้เพิ่งจะได้ฝนสองนะครับ เห็นคนไทยนะครับ คนไทยขึ้นมาหาบอกว่า มีเห็ดนะครับ ก็เลยมื้อนี้เลิกจากงานนะครับ เลิกงานเร็วครับบ่ายโมงนะครับ เลิกงานบ่ายโมงก็ขึ้นมาหาเห็ดลองเบิ่งครับว่าเฮาสิได้บ่ <laughs> เดี๋ยวตามเป็นไทยไปเบิ่งนะครับมาสิได้บ่ครับมื้อนี้ <sighs> นี่นี่ทุกคน นี่เจออีกแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่ดอกหนึ่งแล้วก็นี่ดอกหนึ่งจะเป็นดอกเล็กๆเนาะครับพี่น้อง เห็ดผึ่งนะครับ ผมเห็ดผึ่งเกาหลีเนาะเห็ดผึ่งบ้านเฮาล่ะมันมาเกิดอยู่นี่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเกิด <laughs> คนเกาหลีเขาบ่กินกันนะครับพี่น้องบ่เบียดอกครับ เพราะว่าเคยเอาไปกินแล้วนะครับ อันลักษณะดอกก็คล้ายๆดอกเห็ดบ้านเฮาแหละก็เป็นเห็ดทานเห็ดน้ำหมาก เห็ดผึ่งนะครับ เห็ดผึ่งแล้วก็เห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งขมเห็ดทาน เห็ดนาแลเห็ดไข่มีเบิดครับพี่น้อง แต่ว่า อ่าปีนี้กันนะก็เพิ่งจะเห็ดผึ่งเพิ่งจะออกเนาะเห็ดผึ่งเห็ดน้ำหมากเนาะหากันต่อไปครับโอ้นี่ดอกหนึ่งนี่นี่ปิง ดอกกำลังงามไหมนี่นี่ดอกหนึ่งนี่สองดอก อยู่ใกล้ๆกันเลย <laughs> โอ้ดอกกำลังอวบเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน แสดงว่ามันเพิ่งจะหวานนี่ไง งามไหม
กำลังจะเกิดบ่
ใส่
เออ
เห็นไหมที่เขาเห็นมันเนาๆไอเห็นมันแก่ๆนะเขาว่ามันสุดท้ายแล้วมันบ่แม่นเด้อฝนหัวตะตกเธอ
เพิ่งจะเริ่มออก
ใช่ใช่หามึงดีๆสีมันคือใบไม้มันหายาก นั่นไงเห็นไหมเออมันอยู่อย่างนี้ก็มีไหมเอาสีมันคือเป็นสิ
เห็ดผึ้งหวาน
เออมันดีๆรู้ปิ่งสีมันคือต้นไม้นี่ ดอกนึงพี่น้องนี่ดอกนึง เจ้าคือเอิญข่อยแต่ที่แรกว่าได้เห็ดอยู่พี่เหรอ ได้เท่านั้นน่ะ เพี่ยเขาได้เต็มถุงเหรอ เพี่ย ดอกไงไม่รู้ เพี่ยเพี่ยดอกหนึ่ง โอเคได้แกงอันนั้นเจ้าแกงไป นั่นดอกหนึ่งพี่น้องแม่นบ่ แม่นเห็ดบ่ เห็ดหรือใบไม้ <laughs> นี่โอ้โอ้โอ้ดอกไงทุกคน มึง มึงคือจังอัน คือมันแก่แต่บ่แก่ทุกคนเนื้อแน่นเป๊ะเลยดู พุ่นพุ่นดอกนึงเห็นบ่ โอ้ครับทุกคนดอกนึงพูดละ ดอกไง โอ้สามดอกก็อิ่มแล้วครับมันดอกไงปะนี่ มึงดูล่ะ หืม เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนแป๊บนึง นี่ทุกคนดอกไงเนาะ มันเข้าไปแต่งขาเอาทุกคน นี่ครับดอกนี้ โอ้มันทำมามือว่านก็สิพอดีเนาะพี่น้อง แต่ว่า มามือนี้มันบานไปแล้วแต่ว่าก็ดีกันครับมันบานมันดอกไงโอ้ ดอกไงว่าเป็นถ้วย <laughs> นี่ครับ มากับหมูครับสามสี่คนพูนอยู่หลังเขาพุ่นนะมั้ง นี่ก็เอื้อนหากันเลยเขาป่าลงเนาะ ย่านลง โอ้ ดูนะครับเอื้อนละเสียงเอื้อนอยู่ตั้งพูน หาต่อไปครับ ดูดูดู นี่เห็ดน้ำหมากบ้านเฮ้าครับ พี่น้อง
กินได้อันนั้นนะ
อู้นี่อร่อยเลยแล้วดอกมันอวบด้วยนะมันยังไม่แข็งเอ้ยมันยังไม่นิ่ม เห็นไหมดอกยังแข็งแข็งอยู่เลย อืม ลองเขี่ยดูดิเมื่อกี้เอาตรงไหนนะเขี่ยเขี่ยดูมันจะมีดอกเล็กมันอยู่ โอ้เห็ดเกาหลีพี่น้อง เห็ดน้ำหมากเกาหลีเนี่ยไม่ดอกไงครับผมดู เอาเอาบ่อไหลมันเอาแกงเดียว <laughs> โอ้ พี่น้องนี่มานายางขึ้นมามึงดูนะ สั้นไปนู่นมันมาจากเขามึงดูล่ะ นู่นบ้านอยู่ในหุบนั้นในหุบในเขาพี่น้อง ปีนขึ้นมา แล้วก็หุ่นปื๊ด มันยังไม่ถึงพื้นที่ราบอีกเหรอข้างบนนะ ได้บ้างไหมพี่แบน เยอะไหมอู้นี่นี่ เออว่าเห็ด เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง แกะแกะแต่ไม่เน่าก็ได้นะพี่แหวน
พี่เก่งเนี่ย
โอ้โห เยอะเลยนี่หว่า นี่ สามดอก สามดอกดอกหน่อย เห็ดผึ่ง ผึ่งหวาน เพิ่งเจอเห็ดผึ้งเพิ่งเจอ <laughs> โอ้ เอาอีกสัก เออไม่ต้องเอาเยอะก็ได้แกงก็ อ๋อมันอยู่นี่นี่นี่ดอกหนึ่งนี่นี่นี่ดอกเล็กด้วยอ๊อฟ ดอกพอดีกินเนี่ยอวบๆ ไม่ได้เอามีดมาเนาะ ตัดตูดไปเลยไง ดูดีๆนะสีมันจะ สีของเห็ดไอเนี่ยมันจะเหมือนใบไม้น่ะ โอ้นี่มาถูกป่าแล้วเมื่อกี้ขึ้นไปเขาสูง เจอบ้างไหมพี่แหวน ไหนไหนไหน ได้ได้ได้ เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมากบ้านอุดร ไหนดูดิ โอ้สามดอกมาเลอะเลยทุกคน ไหนไหน ไอ้ หูตาดีว่ะออฟอ่ะ เอาใส่ถุง ไม่ต้องเอาเยอะนะเอาเต็มถุงเดียวพอ โอ้ เก่งมาก ขึ้นมา อย่าตามขึ้นมานั่งข่อยเด้อมันสั้นดิกิ่งดิ เอิ้นเอิ้น
ขึ้นไปเรื่อยๆก็สิเป็น
เอิ้นเอาผมแน่เด้อเอิ้นเอาข่อยแน่เด้อพี่แหวน เอิ้นเอาผมแน่ เพราะว่าผมสิลงเด้ ผมเข้ามาในปางสิ ตาบ่ดีพุ่นแล้ว อุ้ยสั้นคักมูพี่น้องเลย พุ่นเขาต้องขึ้นไปทั้งยอดพุ่นเขาจังสิเห็น
ขึ้นไปทั้งคนมันสิเสียเป็นนั่น เป็นพื้นเรียบ
สิเป็นพื้นเรียบขางเทิงเออ โอ้โอ้โอ้ เสียสิขึ้นไป โอ้ซื้อเขากินก็ได้ทั้งมาหาอย่างลำบากอยู่
ขายให้เราติ
<laughs> มันบ่มีเห็ดอันธรรมศาสตร์เนาะ เห็ดเสือนก็บ่แซ่บจังซี่ติ
กินเห็ดเกาหลีเลย